ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ พบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 50 นาทีพบกับผมครับ เหมือนเดิมครับ ครู Luksanakiat Pamarapa หรือครูก้าวนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่ 1ของหน่วยที่ 2 เป็นเรื่องสุดท้าย นะครับ ในเรื่องของการจำแนกธาตุและการใช้ประโยชน์นักเรียนครับไปที่หนังสือเรียน เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 53 รอไว้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เข้าสู่ pattern ของโรงเรียนเราเขียน วันที่นะครับ pattern วันที่ ตัวเลขไทยเลขอาราบิกนะครับนักเรียนเขียนรอไว้นักเรียนหลายคนเขียนรอแล้วแหละนะครับ เพราะว่าครูก็สอน pattern เดิมว่าให้เขียนอันนี้เวลาขึ้นต้นนะแล้วก็ไปที่หนังสือเรียน วิทยาศาสตร์เล่ม1หน้า 53 ย้ำ 53 เปิดไว้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องสุดท้ายของเรา โอเค บทนี้เป็นชื่อเรื่องการจำแนกธาตุและการใช้ประโยชน์นะครับ เราเรียนมาตั้งแต่ แรกๆเลยกับคำว่าจำแนกจำแนกจำแนก ในภาษาวิทยาศาสตร์คำว่าจำแนกเนี่ยมันใช้บ่อยมาก ฉะนั้นขอทบทวนคำว่าจำแนกก่อน การจำแนกคืออะไรคือการแบ่ง กลุ่มออก การแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มๆโดยใช้เกณฑ์ต่างๆ เกณฑ์ก็คือ คุณสมบัติ ใช้คำว่าคุณสมบัติ ใช้คำว่าข้อแม้ ใช้คำว่า หน้าที่อะไรเงี้ย นะครับ ฉะนั้นมาดูหน้านี้ในเรื่องการจำแนก การจำแนกคือการจัดกลุ่มให้มันอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ยมีภาพอยู่ 6 ภาพ ฉะนั้น เราลองฝึกการจำแนกในเบื้องต้นก่อน เราจะจำแนกอะไรล่ะ เราก็ดูว่าเราจะใช้เกณฑ์ไหนนะครับ อย่างเช่นในภาพ 6 ภาพนี้เราสามารถใช้เกณฑ์หลายเกณฑ์ในการจำแนกมันออกเป็นกลุ่ม นะครับ ถ้าเราจำแนก สี ใช้เกณฑ์คือสี ใช้สีในการจำแนกเนี่ย นักเรียนคิดว่าจะได้กี่กลุ่ม
สองกลุ่มครับ
สองกลุ่ม เห็นไหมครับ หรือถ้านักเรียนจะใช้เรื่องของ รูปทรง รูปร่าง มันจะถูกแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มล่ะ ถ้าใช้รูปร่างก็จะออกเป็น
สามกลุ่มครับ
3 กลุ่ม เราใช้เกณฑ์รูปร่าง 3 กลุ่มนะครับ เก่งมาก เห็นไหมครับ นี่คือการใช้เกณฑ์ หรือเราจะ ใช้เกณฑ์อื่นๆก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง บางทีเรานักวิทยาศาสตร์เขามีสสารเยอะแยะมากมาย เขามีสารเยอะแยะมากมาย เขาก็จะใช้วิธีการจำแนกมาช่วยในการจำมาช่วยแบ่งมันออกเป็นกลุ่มๆเลือกครับผม
ครูครับ
จ๋าใครเรียก
พอดีผมเพิ่งเข้ามาครับ
ครับผม
ครูให้เปิดหน้าไหนนะครับ
53ครับเปิดหน้า53โอเคฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เมื่อเจอกับสารเยอะแยะมากมายเป็นเกือบร้อยๆชนิดเนี่ย
เนี่ยสาย
เขาก็จะแบ่งนะครับแบ่งสารออกเป็น
อะไรนะ
กลุ่มๆนะครับ
สายเนี่ยสาย
โดยใช้เกณฑ์แตกต่างกันนะครับ โอเคมีนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ปิดไมค์ปิดด้วยนะครับมีเสียงตีขึ้นมา โอเคคราวนี้นี่คือความรู้เบื้องต้นที่เกี่ยวกับคำว่าการจำแนก คร่าวๆนะครับดังนั้นเมื่อสารมีเยอะแยะก็ต้องมีการใช้เกณฑ์หลายๆอันในการแบ่งมันออกมาเพื่อใช้ประโยชน์นะครับฉะนั้นหน้า53ที่นักเรียนเปิดไว้นะครับก็เป็นเรื่องที่3การจำแนกธาตุและการใช้ประโยชน์ นักเรียนดูตามภาพเลย เขาบอกว่าสายไฟบางชนิดทำจากธาตุทองแดง บางชนิดก็ทำจากธาตุที่ชื่อว่าอลูมิเนียม นะครับบางชนิดก็ ทำมาจากโลหะชนิดต่างๆนะครับ คือถ้าเป็นทองแดงกับอลูมิเนียมเนี่ยมันก็เป็นสายไฟตามบ้านที่เรียนเห็นนั่นแหละนะครับ
ครูคะอยู่ที่โรง
ครับ ต่อนะครับเนื่องจากทั้งสองมีสมบัตินะทั้งทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ย มีสมบัติการนำไฟฟ้า มีความแข็งแรงอ๋อ นักเรียนไม่เห็นหน้าจอแน่ๆเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับหน้าจอหน่อยลืมเซตการตั้งค่าขอโทษที เอาใหม่นะครับมาที่หน้านี้ เห็นหน้าแล้วนะ โอเค
ครับ
สายไฟทั้งหลายชนิดเนี่ย มันก็มีคุณภาพหรือความ จำเป็น ในการใช้ที่แตกต่างกันในเรื่องของทั้งราคาแล้วก็เรื่องของสมบัติการนำไฟฟ้าที่แตกต่างกัน นะครับถ้าเป็นทองแดงเนี่ย สายไฟทองแดงเนี่ย มันมีน้ำหนักเบามีราคาถูก นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เอามาใช้ภายในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนมองไปตามสายไฟที่นักเรียนเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้สายไฟทองแดงทั้งนั้นแหละทำจากวัสดุที่ทำจากทองแดงเพราะว่าราคามันถูกแล้วก็มีความเบานำไฟฟ้าได้ดี นะครับส่วนไออลูมิเนียมเนี่ยสีเงินเงินน่ะไอสายเส้นดำเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ราคาจะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็ น้ำหนักอาจจะหนักขึ้นนิดนึงแต่ว่านำไฟฟ้าได้ดีกว่าเขาก็นำไปใช้สายไฟอลูมิเนียมที่นอกอาคารเช่นตามเสาไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้สายไฟที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับฉะนั้นเราต้องเลือกสารแต่ละชนิดเนี่ยมาทำสายไฟเนี่ยเราก็ต้องใช้กฎการจำแนกนี่แหละเพื่อนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ คราวนี้เรามาดูข้างล่าง เป็นการทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะเป็นเรื่องราวเรื่องเก่าๆเลยแหละ จากภาพ แท่งเหล็ก แท่งทองแดงและแท่งทองคำมีขนาดและปริมาตร10ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากัน ให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้อง นะครับ นะ นี่คือความรู้เก่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรลองทำดูให้เวลาทำสัก3นาที นะครับเขียนลงในหนังสือเรียนเลยขีดลงในหนังสือเรียนเลยนะครับ นะในเรื่องของการทบทวนความรู้ก่อนเรียน นะ มีสาร3ชนิด เป็นแท่งเหล็กนะครับ แท่งทองแดงและแท่งทองคำทั้ง3ชนิดก็ให้มวลมาแตกต่างกัน ให้จุดหลอมเหลวมาแตกต่างกันนักเรียนต้องดูดีๆดูตัวเลขดีๆ นี่เป็นเนื้อหาเก่านะครับ ลองทำดูให้3นาที
ครูครับ
ครับ
จดหัวข้อว่าอะไรเหรอครับข้างบน
ยังไม่เริ่มครับแค่เขียนตัวเลขไว้ก่อนครับยังไม่ให้เริ่มเขียนเลขอะไร เสร็จยัง เสร็จหรือยัง โอเคพอสมควร เรามาดูกันนะครับในข้อแรกเขาบอกว่าเมื่อต่อแท่งทองแดงในวงจรไฟฟ้า ทำให้หลอดไฟ ในวงจรสว่าง แสดงว่าทองแดงนำไฟฟ้าได้ข้อความนี้เฉลยนะครับ ถูกต้อง เพราะว่าแหมพอแสงไฟมันเห็นชัดเจนก็แสดงว่ามันเอาไฟฟ้าเข้าไปในหลอดไฟได้นะครับ ข้อ 2 เหล็กมีความหนาแน่นสูงกว่าทองแดง และทองคำนะครับมีความหนาแน่นสูงกว่าทองแดงและทองคำคราวนี้เราก็ต้องเข้าสู่เรื่องของการคำนวณหาความหนาแน่นนะครับ สูตรการหาความหนาแน่นคืออะไร D เท่ากับ M ส่วน V นะครับนักเรียนก็ต้องคำนวณมาเอา D เอา M มวล หารด้วยปริมาตรนะครับ ในตามโจทย์นี้นะครับนักเรียนก็ต้องเอามวลทองแดง นะครับมวลทองแดง ซึ่งเท่ากับ 78.9 หารด้วยปริมาตร 10แล้วก็เอามวลของทองคำ 193 นะครับจุด2หารด้วย 10 เมื่อหารเสร็จแล้วอันไหนมากกว่ากันให้ทายมองเลขคร่าวๆนะครับสรุปคือทองคำมีความหนาแน่นมากกว่า เหล็กฉะนั้นในโจทย์เขาบอกเหล็กมีความหนาแน่นสูงกว่าทองแดงแปลว่าผิดไม่ต้องไปติ๊กมัน นะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อ 3 เมื่อให้ความร้อน จนมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆแท่งทองคำจะหลอมเหลวก่อนทองแดงและแท่งเหล็กใช่หรือไม่ นักเรียนต้องดูที่ตรงไหนครับ ดูที่จุดหลอมเหลวก็เทียบกันดูครับเขาบอกว่า เหล็กจะหลอมเหลวก่อนทองแดงแสดงว่าจุดหลอมเหลวมันต้องทำไมกว่าต้องน้อยกว่าทองแดงและน้อยกว่าเหล็กซึ่งจุดหลอมเหลวมันแค่ 1063 น้อยกว่าเหล็กแล้วก็น้อยกว่าทองแดงแสดงว่าข้อความนี้ถูกต้อง นะครับนี่คือเราทบทวนความรู้ก่อนเรียนในบทก่อนนะครับ คราวนี้ เราก็มาเข้าสู่บทนี้ ขึ้นครับเรื่องที่ 3 การจำแนกธาตุและการใช้ประโยชน์นักเรียนบันทึกหัวข้อนี้ลงไป นะครับบันทึกหัวข้อนี้ลงไป ในสมุดของนักเรียน วันนี้นักเรียนจะต้องส่งงานชิ้นนี้นะครับนะส่งในสมุดนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย คำสำคัญในบทนี้นะครับ เรามีคำสำคัญ ได้แก่โลหะ นักเรียนต้องค้นหาความหมาย ของคำว่าโลหะหมายถึงอะไร นะครับ อะโลหะหมายถึงอะไร กึ่งโลหะ ธาตุกัมมันตรังสี นะครับ แล้วก็กัมมันตภาพรังสี ทั้ง 5 คำนี้คือหน้าที่ของนักเรียนเหมือนเดิมครับที่จะต้อง ไปค้นหาความหมายเหมือนเดิมครับความหมายก็อยู่ในหนังสือเรียนนี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวนักเรียนเรียนรู้ไปกับครูนักเรียนก็จะเจอคำตอบเมื่อเจอคำตอบก็บันทึกลงได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวยังไงครูก็ต้องบอกเธออยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่สำหรับคนที่ไม่ทันยังไงก็ไปค้นหาได้ในหนังสือเรียนนะครับ โอเคนี่คือ ความหมายเรื่อง ทั้ง 5 คำนะครับ โอเค เปิดหน้าถัดไปครับในกิจกรรมนี้นะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมที่ 2.6 เราจำแนกธาตุได้อย่างไร นะ จุดประสงค์นี้ก็คือเราก็จะใช้เปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพของธาตุเพื่อใช้ในการจำแนกธาตุในบทเรียนนี้จะเป็นเรื่องของการทดลองโดยการใช้สื่อนำไฟฟ้ากับแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ หาธาตุต่างๆมาเพื่อทดสอบว่าธาตุแต่ละชนิดเนี่ย มันจะ มีความแตกต่างกันอย่างไร ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องการนำไฟฟ้านะครับทดสอบเกี่ยวกับเรื่องการทำนำไฟฟ้า ให้นำสารต่างๆธาตุต่างๆนะครับเช่นอลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี กำมะถันและถ่านไม้นะครับ แล้วใช้ร่วมกับหลอดไฟกับชุดต่อสายไฟ ตามภาพนักเรียนในห้องเรียนของนักเรียนถ้าเราเรียนกันนักเรียนจะได้ทดลองตัวนี้นะครับก็คือต่อวงจรไฟฟ้าตามภาพเราจะต่อไฟฟ้ากับแบตเตอรี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งของแบตเตอรี่แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยก็จะไปหนีบกับที่ตัวอย่างสาร นะครับตัวอย่างสารอลูมิเนียมเหล็กทองแดงสังกะสีกำมะถันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็เอามาดูว่าเอ๊ะมันจะไฟมันจะสว่างไหมถ้าไฟมันสว่างแสดงว่าสารดังกล่าวเนี่ย เป็นมีเขาเรียกว่า มีความ เป็นการนำไฟฟ้าสารเนี่ยไม่มีการนำไฟฟ้าแน่นอนนะครับแต่ถ้ามันไม่ติดก็แปลว่าสารเนี่ยมันไม่นำไฟฟ้า จากนั้นเมื่อทดสอบการนำไฟฟ้าแล้วก็จะ นำของอันเนี้ยธาตุเนี่ยนะครับไปทุบด้วยค้อนยางนะครับแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงเรื่อง การแตกหักการเปราะบางอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง เราทำได้ไม่ได้นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวดูการทดลองนะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่บันทึกผลการทดลองไป นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองดู เป็นสาร2ชนิดนะครับเป็นสาร2ชนิด ว่าถ้าเราทำการทดลองแล้วเนี่ย เวลาเราทำการทดลองมันจะเป็นอย่างไรนะครับดูภาพเคลื่อนไหวแล้วฟังครูบรรยายไป ก่อนอื่นนะครับ เรามีคำสำคัญแล้วนะครับ เราก็จะต่อด้วย กิจกรรมที่ 2.6 เราจำแนกธาตุได้อย่างไร ใส่หัวข้อกิจกรรมที่ 2.6 ไว้ด้วยนะครับ ตามด้วยจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับสั้นๆเขียนไว้ข้างล่างนะครับ นะนี่คือ ตัวงานนะครับเราจะดูการทดลองนี้ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะต้อง บันทึกผลเป็นตารางบันทึกผลนะครับรูปร่างหน้าตาของตารางเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครู
ของธาตุ
จะกลับมานะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของ ตารางการบันทึกผลเดี๋ยวครูจะปล่อยให้นักเรียน แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมานะครับเรามาดูการทดลองนะครับสำหรับการทดลองนี้นะก็จะเป็นเรื่องของการ ใช้ตะปูเหล็กนะครับก็คือตัวแทนของธาตุเหล็ก แล้วก็แผ่นทองแดงนะครับ เอามาทดสอบการนำไฟฟ้าโดยการต่อกับแผงวงจรนะครับโดยมีแบตเตอรี่ก็คือถ่านนะครับเป็นตัวนำที่จะเป็นตัว เริ่มนะครับที่จะส่งกระแสไฟฟ้าไปสู่หลอดไฟ นะแล้วก็ต่อสายไฟให้ครบวงจรจากนั้นนะครับก็เอา สายไฟสีดำนะด้านลบนะครับแล้วก็ด้านบวก ที่จะต้องดูสังเกตดูไฟนะครับ ไฟติด แสดงว่า เหล็ก เป็นไงครับเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีนะครับดูได้จากหลอดไฟที่มันเกิดการติดขึ้น นะครับ แล้วก็ลองเป็นแผ่นทองแดงสิว่าแผ่นทองแดงเนี่ยถ้าเราต่อวงจรแล้วมันจะมีไฟไหม อ้าวมีไฟติดนั้นก็แสดงว่าแผ่นทองแดงก็เป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้นในเรื่องของ การนำไฟฟ้า นะครับ โอเค เราก็จะนำผลการทดลองเนี่ยมาใส่ในตารางที่ครูได้ให้นักเรียนได้ดูแล้ว นักเรียนแคปหน้าจอไว้เลยนะครับนี่จะต้องเอาตารางนี้ใส่ลงไปในกิจกรรมนี้นะครับ ก็ดูในเรื่องของผลการสังเกตนะครับนักเรียนก็ดูรอบๆตัวที่บ้านนักเรียนนะครับในเรื่องของธาตุมันมีอยู่แล้วครับอลูมิเนียม เหล็ก ทองแดงสังกะสี ส่วนกำมะถันเนี่ยจะเป็นสารที่นักเรียนไม่สามารถหาได้นะครับนักเรียนก็ลองค้นหาในระบบอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่ามันเป็นยังไงในเรื่องของสถานะว่ามันเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊ส สีของมันนะครับดูที่ความมันวาว ในเรื่องของการนำไฟฟ้าว่ามันนำไฟฟ้าได้ไหมแล้วก็ความเหนียว นะครับแล้วก็ดูตารางหน้าถัดไปเป็นองค์ประกอบควบคู่กัน แล้วก็นำ ผลที่ได้ไปตอบคำถามท้ายกิจกรรมนะครับที่ครูได้บอกไว้แล้วนะครับ โอเคหลังจากการทดลองนะครับเราก็จะทราบได้ว่าไอ้ธาตุต่างๆเนี่ยเมื่อนำมาทดสอบการนำไฟฟ้าแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันถูกแบ่งออกเป็นธาตุที่ชื่อว่าโลหะครับ ธาตุโลหะมีผิวมันวาวนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี จุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงมีความเหนียวสามารถตีแผ่เป็นแผ่นหรือยืดเป็นเส้นได้ นะครับ ส่วนธาตุต่อไปคือธาตุอโลหะนะครับเป็นธาตุที่พื้นผิวไม่มันวาวนะครับ ไม่นำไฟฟ้าและไม่นำความร้อนมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำเปราะทุบแล้วแตก นะครับ ส่วนอีกธาตุหนึ่งก็คือธาตุประเภทกึ่งโลหะ คือเป็นธาตุที่มีบางสมบัติคล้ายกับโลหะนะครับบางสมบัติคล้ายกับอโลหะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น นะครับ โอเค ต่อไปเราดูนะครับเรานำธาตุที่เรารู้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ในกลุ่มของธาตุโลหะนะครับธาตุโลหะเนี่ยก็จะเป็น แข็งใช่ไหมมันวาวมีความ นำไฟฟ้าได้แล้วก็มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปใช้ในเครื่องจักรนะครับหรือ ภาชนะหุงต้มเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโครงสร้างของตึกนะครับ ส่วนธาตุอะโลหะนะครับก็ มันไม่นำไฟฟ้าไม่ได้นะครับแล้วก็มีความเปราะอย่างเงี้ย นะครับในกลุ่มพวกคาร์บอนออกซิเจนไนโตรเจนฟอสฟอรัสก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิต ของพืชหรือสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นมนุษย์เราก็จะต้องใช้กลุ่มนี้เหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นส่วนประกอบของปุ๋ยเป็นต้นของพืชนะครับ ต่อไปธาตุกึ่งโลหะนะครับธาตุกึ่งโลหะก็เป็นธาตุที่มีสมบัติคล้ายกับโลหะนี่แหละอาจจะนำไฟฟ้าได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดเท่าโลหะ ประโยชน์ของมันนะครับเอาไปใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนื่องจากมันนำไฟฟ้าได้บ้างนะครับ มันก็มีศักยภาพในการนำไฟฟ้า ไปส่ง เข้ากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับถ้าใช้ธาตุโลหะเนี่ยมันอาจจะนำไฟฟ้าได้แรงเกินไปอาจจะทำให้กลุ่มเครื่องพวกชิปต่างๆพังนะครับเสียหายในระบบคอมพิวเตอร์หรือเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับไฟฟ้า แล้วก็เอาไปใช้ในแบตเตอรี่รถยนต์เป็นสารดับเพลิงอยู่ในแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นต้น และก็สุดท้ายครับธาตุมันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่นอกเหนือจากธาตุกลุ่มโลหะอะโลหะและกึ่งโลหะนั่นคือธาตุกัมมันตรังสี ธาตุกัมมันตรังสีนะครับคือธาตุที่สามารถแผ่รังสีออกมาได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ในทางการแพทย์ในการรักษาโรคมะเร็งนะครับการถ่ายภาพอวัยวะภายในเช่นรังสีเอ็กซเรย์เป็นต้นอย่างเนี้ยซึ่งในคาบต่อไปนะครับ จะเป็นคาบที่เราจะต้องสอบกันเนี่ย นะเดี๋ยวเราจะต้องครูจะสรุปธาตุกัมมันตรังสีให้อีกนิดนึงนะครับโอเคนะครับ